นมัสการค่ะหลวงพ่อค่ะ
ครับนมัสการครับ
จ้าเจริญพรจ้ะ
ค่ะหลวงพ่อค่ะวันนี้ตั้งหัวข้อเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของทุกข์ของการเป็นหนี้การที่
ครับ
เราจะทุกข์นะคะแล้วก็เกิดจากหนี้สินอะไรแบบนี้ค่ะเราจะใช้ธรรมะในการจัดการหรือแก้ไขปัญหายังไงดีคะ
พระพุทธเจ้าท่านก็เคยตรัสว่าอินาทานัง ทุกขังโลเก การกู้หนี้ยืมสินก็เป็นทุกข์ที่สุดในโลก
อ๋อครับ
เป็นความทุกข์ที่มากยิ่งมาปัจจุบันนี้ อาตมาว่า สมัยก่อนนี่เขาก็มีไปเป็นทาสไป ใช้เงินใช้ทองโดยการไปรับใช้ อยู่ในเรือนบ้านเขา
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีหนี้นอกระบบมาใหม่ ซึ่งมันเกิดการโหดร้าย เกิดการทารุณ
ครับ
แบบชนิดที่ คนละแบบกันกับโบราณโบราณเนี่ยใครมีลูกสงลูกสาว ก็ต้องไปรับใช้
อืม
ไปเป็นทาสเดือนเบี้ยเขา
ค่ะ
เพราะว่าไปหยิบไปยืมเงินเขามา แต่ปัจจุบันนี้มันเล่นทุบเล่นตีเล่นแบบ โอ้โหอยู่กันไม่ได้เลย
ครับ
อ่านช่องข้าวของมันไปทุบไปทำลาย บางทีลูกไปกู้ แม่โดนทุบ
อืม
อย่างมาสองวันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่สร้างทุกข์จริงๆ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเรา จะเป็นหนี้ใครเขา อันดับแรก สำรวจรายได้เราก่อน
ค่ะ
แข็งพอจะใช้หนี้เขาได้ไหม อามาเนี่ยเคยเป็นหนี้ทีละร้อยล้าน แปดสิบล้าน
ครับ
เพิ่งหมดเพิ่งหมดหนี้ได้เจ็ดวันเนี่ย
โอ้เหรอครับ
โอ้ ค่ะ
หนี้อะไรนักหนาครับหลวงพ่อครับ
นี่ซื้อที่ดิน
อ๋อ สาธุครับ
ที่ดินขยายทำลานจอดรถให้วัด เพราะว่าคนมาวัดเยอะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ไม่มีที่จอดรถเขาก็เข้าวัดไม่ได้
อืม ครับ
ตอนนี้ <coughs> เราสำรวจดูแล้ว ตัวเลขเรา ถ้าตัวเลขเรามันพอ สู้ได้
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่พอเราเผื่อขาดนิดหน่อย ขาดนิดหน่อยหยิบยืมคนอื่นได้
อืม อืม ครับ ก็
ให้คนอื่นช่วยให้เรายืมเราก่อน
อืม
ให้เรายืมก่อน
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆ พอผ่อนก็ได้ มันก็
อืม
พอสู้กันได้ แต่ว่าถ้า เราดูสำรวจรายได้เราไม่ มันต่ำกว่านี้เยอะ อย่าไปเป็นหนี้
อืม
ยอมอดยอมอะไรไป สู้สักพักหนึ่งก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าตัวเลขแข็งนักว่า
ครับ
อย่าไปกลัว
ครับ
อาตมาเป็นหนี้มาสี่ห้ารอบแล้ว
อืม
แล้วก็รอดทุกที
อ๋อ
บางทีบางทีต้องเล่นสนุก
ครับ
ทำเป็นทุกข์ไปไม่ได้ พอทุกข์แล้วมันจะหาใช้หนี้ก็ไม่ได้
ค่ะ
อืม
มีคนมาถามว่าเป็นหนี้เยอะๆไม่ทุกข์แย่เหรอ
ใช่
บอกโยมโยมถามผิดคนแล้ว
ครับ
โยมต้องไปถามเจ้าหนี้ มันต้องทุกข์แทนเรา
<chuckles>
เราจะไปทุกข์แทนเขาทำไม
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เรา เราทุกข์แล้วเราหาเงินไม่ได้
ครับ
หมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนสมัยหนึ่ง ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมท ท่าน พูดว่าท่านเป็น รัฐบาลเนี่ยต้องรักประชาชน
ครับ
รักประชาชนคิดถึงประชาชน จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ
อืม
หลวงพ่อพุทธทาสบอกต้องกินให้ได้นอนให้หลับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อจะได้หาเงินมา
อ้อ
เพื่อจะได้เอาเรี่ยวเอาแรงไปช่วยเขา
ใช่
อืม
ถ้าไปกินไปทุกข์จนกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปช่วยประชาชน
ครับ
ค่ะ
เราก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าเรามัวทุกข์อยู่ เราจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปหาเงินมาใช้หนี้เขา
อืม
ตอนนั้นมันต้องมีคำว่าฮึกเหิม
อ
ค่ะ
ในการใช้เรี่ยวแรงให้มันเต็มที่
า
ให้เขาทำงานกันเจ็ดแปดชั่วโมง
ครับ
เราทำสิบสองเลย
อืม
ดูที่ว่ามันจะหมดไหม
อา
ค่ะ
ครับ
ที่วัดเนี่ย
อันนั้น ค่ะ
รายได้อะไรเล็กๆน้อยๆถ้ามันจะต้องได้เพิ่มขึ้นมา จากที่เราเคยได้ ต้องเอาเวลาเนี้ยช่วงเนี้ยถ้าใครมาถ่ายรูปมาดูแล้วก็จะเห็น คนงานที่วัดเนี่ย
ครับ
เอาตะไคร้ตัดกิ่งไม้ ที่ชาวบ้าน
อืม
เขาตัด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 ในบ้านจัดสรร แล้วเขาก็เอามาให้วัด วัดก็มาระดม ตัดไปทำปุ๋ย
อ๋อ
ค่ะ
ได้นิดได้หน่อย
ครับ
ได้นู่นได้นี่ได้นั่นเดี๋ยวใช้หนี้หมดสักวัน เนี่ย
อืม
อืม
ที่ที่วัดใช้หนี้หมดก็เพราะเหตุอย่างเงี้ย
ค่ะ นอกจากจะมีกำลังใจที่ฮึกเหิมแล้ว
เราจะ
แต่ว่าในแง่ ในแร่ ในแง่อีกแง่หนึ่งก็คือต้อง ต้อง ต้องไม่มีการเพิ่มหนี้อีก แล้วก็ต้องลดเรื่องของการใช้จ่ายที่เกินความจำเป็นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
หลวงพ่อคะ
ใช่ ถ้าเราเป็นหนี้แล้วเราจ่ายมากอาตมานะพอเป็นหนี้มากทีไรนะจะไม่ซื้ออะไรฉันเลย
อืม
บางทีเขาถวายมาเยอะๆอย่าฉันมาเลย
อืม
ไปแลกเป็นสตังค์
ครับ อ๋อ
ไปแลกเป็นสตังค์ใช้หนี้ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวัดจึงหมดหนี้ มีที่ดินเดิมวัดมีก่อนมีแค่สามไร่ เดี๋ยวนี้ซื้อได้สามร้อยหกสิบห้าไร่
อืม ค่ะ
หมดเงินไปพันสองสามพันล้าน
ค่ะ
เนี่ย ก็เพราะเราใช้ไม้เนี่ย
ครับ
พอเป็นหนี้เขาแล้วต้องกินน้อยใช้น้อย
อืม
อืม
เหลือใช้หนี้เขาก่อน
ค่ะ
ใช่
อืม
และประเภท
ต้องใช้หนี้เขาก่อน
ครับ และประเภททุกข์ของเจ้าหนี้บ้างล่ะครับหลวงพ่อครับ
ค่ะ
เจ้าหนี้บางคนก็ใจดี๊ใจดี
<chuckles>
ใครมาขอยืมก็ให้ ยืมเป็นล้าน ๆ ก็ให้ยืม แต่พอจะถึงเวลาจะคืน เบี้ยวไม่คืน แล้วยัง อื้อฮือครับ
ตอนนี้นะ เหตุการณ์ปัจจุบันมันตรงกันข้ามกับสมัยก่อน
ใช่
ค่ะ
ใจดีให้เขายืม
ครับ
กลายเป็นเจ้าหนี้เป็นทุกข์
<chuckles> ค่ะ
มาสองวันนี้น่าเศร้านะมีข่าว ลูกสาวเนี่ยหลอกแม่
อืม
ว่าขอยืมเงินแม่เพื่อไปซื้อของเข้าสต็อกก่อน เพื่อเข้าห้างเข้าร้านก่อน ยืมไปยืมไป ถึงเจ็ดแปดล้าน
โอ้โฮ
ค่ะ
แล้วแม่เนี่ยอุตส่าห์ไปยืมคนอื่นมาให้ด้วยนะ
ครับ
เนี่ย ถ้า แม่เขาพูดว่าไง แม่ก็บอกก็ฉันคิดว่าเขาเป็นลูก
อืม
แต่ลูกมันไม่คิดว่าแม่แล้วมันยืมเนี่ยนะ เบิกไปยืมไปเนี่ย มันไม่ได้ไปลงทุนตามที่มันอ้าง มันเอาไปเปย์ผู้ชาย
อืม โอ้ค่ะ
อ้าว
ลูกสาวที่ออกข่าววันนั้นนะโอ้ อามานั่งนึกสลดใจเลย
อันนี้ใช้เงินไม่ถูกทาง
ใช้เงินไม่ถูกทาง
นะคะ อืม
ถ้าเป็นหนี้แบบนี้มันน่าน่าทุกข์หน่อย แต่ถ้าเป็นหนี้แบบฉลาด รู้ว่าลงทุนเท่านี้
อืม
มันจะต้องได้เท่านู้นแต่
ค่ะ
ครับ
ขอระวังนิดนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็บอกว่าจะได้กำไรเท่านี้
ใช่
ค่ะ
เราก็ได้โอนให้มัน
อืม
เชื่อง่ายโอนง่ายโอนไว
อืม
ยังไงก็ขอให้ ยุคนี้
ค่ะ
อย่าคิดว่าจะได้ดอก จะได้อะไรมาก
ค่ะ
ก็เลยยอมให้เขาไปก่อน
ค่ะค่ะ เห็นยุคนี้เนี่ยมีมีมีคนพูดถึงแล้วก็มีสโลแกนนะคะบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่อวดรวยกันละเขาอวดประหยัดกันแข่งกันว่าจะประหยัดกันในรูปแบบไหนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เรารู้จักประมาณตนแล้วก็ไม่เป็นหนี้ด้วยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
โอ้ข้อนี้เป็นข้อสำคัญที่สุด มหาตมะคานธี เคยพูดคำหนึ่งดีมากว่าใครที่เริ่มจ่ายสุรุ่ยสุร่าย จะเป็นเหมือนคนฝึกตนเป็นมหาโจรปล้นทรัพย์ตัวเอง
ครับ
ฝึกตนเป็นมหาโจรปล้นทรัพย์ตัวเอง
ค่ะ
โจรปล้นเนี่ยนะมันต้องใช้มีดใช้หอก
ครับ
ใช้ปืน เพื่อจะ ที่ข่มขู่ให้ ให้จนยอมอ่ะ จ่ายเงินฟักเงินให้แต่
ค่ะ
ไอ้คนสุรุ่ยสุร่ายนี่ เจอเป็นจ่ายเจอเป็นให้เขายังไม่ทันขู่เลย
<chuckles> ค่ะ
เป็นคนที่ฝึกตนเป็นมหาโจร
อืม
อืม
ปล้นทรัพย์ตัวเอง
โอ้
ข้อนี้เป็น
อืม ค่ะ
วาทกรรมเลิศของมหาตมะคานธี
ค่ะ อ่าได้ค่ะอยู่ในยุคแบบนี้เนี่ยการไม่มีหนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุดแล้ว
ครับ
ใช่ใช่ใช่
พอกินพอใช้นะคะหลวงพ่อ
ช่วงนี้ใครประคองตัวไม่ให้เป็นหนี้เขาได้ วิเศษเลย
ครับ
ค่ะ ส่วนใครที่เอ่อเป็นเป็น
เป็นเจ้าหนี้
<laughs> อัน ก็คือถ้าเป็นหนี้เราก็ต้องจ่ายอะนะคะถ้าไปหยิบยืมเข้ามายังไงก็ต้องไปหาจ่ายให้ได้
เออเออเออ
นะคะ อ่า
ไปพูดไปผ่อนผันกันดีๆ
อ่
ครับ
อย่าหลบหนี้
า
อืม
บางคนเนี่ยใช้คำว่าไงนะ
ค่ะ
ไม่มีไม่จ่าย
ไม่ไม่มีเออ
ไม่หนีไม่ไป
เออ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ต้องต้องต้องใจเข้าใจเราทั้งสองฝ่ายนะคะหลวงพ่อ
ใช่ใช่
ได้ค่ะวันนี้นมัสการนะคะหลวงพ่อค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับ